สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับผม วันนี้ก็มี หลวงพี่นะครับหลวงพี่จาก อำเภอ เนาะเขื่องในนะครับเขื่องในนะครับได้มาซื้อเครื่อง Magnum RT 155 พัทนะครับเป็นรุ่นไดสตาร์ทนะครับ นี่ครับหลวงพี่ครับ จากอำเภอเขื่องในนะครับจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ ซื้อถึงร้านเลยนะครับ วันนี้ทำการใส่แบตเตอรี่นะครับ ครับทำการใส่แบตเตอรี่ เติมน้ำมันเครื่องเติมน้ำมัน ดีเซลเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักจะมาลองเครื่องกันครับ นี่ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นติดไดสตาร์ทครับผม
75เหลือเฟือ
แล้วแต่สะดวก
ผมยังใช้แค่ 55ไม่แบบรถเก๋งเนี่ยน้องกดถอดมาใช้ไอ้ตัวนั้น
สินค้ามี
ได้หมดถ้ามันมี
ได้
มอก.นะครับรับรองครับ
กำลังลากก็ได้
นี่กำลัง มันแค่ยกวาล์วเท่านั้นเอง ถ้าเรายกวาล์วถ้าไฟเต็มๆไม่ต้องยกวาล์วเลย
นี่ครับ
นี่ครับ
จังหวะมันได้มันเปิด
อันนี้
ติดปิดสตาร์ทก็ติดเลยครับนี่หมุนกุญแจครับ ต่อไดใส่ครับ ต่อแบตเตอรี่ใส่ครับผม เนี่ยตาไฟครับ ยังแรงครับ
นี่หาแผ่นยางรถแข่งหรือลองเครื่อง
<laughs> นี่ครับ หลวงพี่มาซื้อเองเลยนะครับ นี่
เปิดไฟหน้าสวิตช์ไฟหน้าใช่ไหม
ครับหลวงพี่ ปิดสวิตช์เปิดไฟครับ
เวลาอาจารย์ดับอาจารย์ขับ
นี่ปิดเปิดไฟครับ
มันจะจับกุญแจบ่ดับ บ่ดับเลยบัด
ก่อนเนี่ยรอพี่แกแล้ว
บ่มีกุญแจกันเลยเพราะว่าเขาเอาอยู่ลงอย่างเดียว
ลองเครื่องเรียบร้อยครับเดี๋ยวเตรียมจัดส่งขึ้นรถครับผม
ครับเพราะว่าเวลาเขาเร่งเร่งเดียว แค่ตัวนี้เลยครับ
ครับผมจัดส่งขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ Magnum RT 155 พัทครับรุ่นติดไดสตาร์ทนะครับนี่ครับ ลูกค้ามารับเองนะครับ เป็นหลวงพี่นะครับ จากอำเภอเขื่องในครับผม จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับหลวงพี่ กับ มกทายกครับ ถ้าสนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม